สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Blox Fruits กันนะ โอเค รอสร้างนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ เราจะมาเล่นแบบ ดับรับครับ ฟูคิงกันนะครับ เริ่มเลยนะครับทุกคน Let's go โอเคนะครับ ก็รอกันนะครับโอเคครับได้แล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องรอต่อนะครับ
ชีวิตมีเวลาทำอะไรทำอะไรไม่มา คงไม่ต้องยืดยาว
โอเคครับ เริ่มเลยนะครับ ตามเพื่อนค้างนะครับ วันนี้เราก็จะไปบุกโรงเรียนชนกับเพื่อนนะครับ อาจจะค้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถึงจะค้างนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปนะครับ ก็ นะครับ นะ ตอนนี้เพื่อนเรากำลังหนีพวกชน เพื่อนเรากำลังไล่พวกชน เพื่อนเรากำลัง บุกไปถึงโรงเรียน ถึงมันจะค้างนะครับ แต่ผมก็พยายามทำให้มันค้างอยู่ต่อนะครับ ครับ เพื่อนยังไม่สร้าง ครับวันนี้เราก็จะ แล้วเพื่อนเราก็มาถึงแล้วก็ตีกันเลยครับ ตอนนี้สถานการณ์กำลัง มั่วกันอยู่นะครับ คือพวกอินมันมาบุกโรงเรียนทั้งหมดเลยครับ ตอนนี้คือแบบ โห ตีกันยับอะตีกันยับครับทุกคน เราเล่นนะครับ เกม ต่อยแม่งอ่ะมึงไอ้ควาย กล้าเหรอ มึงทำเพื่อนกูอ่ะใส่แม่งเลยไหมวะ เฮ้ยใส่แม่งวะ ใส่เหรอกูมีมีดด้วย เอาสิใส่แม่งนะ ไอ้สัตว์ใส่แม่งอ่ะ ที่พวกมันทำพวกกูอ่ะ มึงต้องเลือกเพื่อนเลยไอ้ชิบหาย แป๊บนะครับทุกคน ทุกคนครับ มันจะเลือกนี้พวกมันมาแค่คนเดียว เฮ้ยพวกมันมาเริ่มเยอะขึ้นแล้วว่ะเพื่อน เอาไงดีวะ พวกเราก็เฟี้ยว คนเลย ไม่ฟันกูนะเหี้ยอะไร ฟันแม่ง ไอ้สัตว์ เฮ้ยแม่งมาแล้วเว้ย ลุยแม่งเลยป่ะ ปอไอไป บออูบู กอ กออีโนกิน ไปบูกิน ไอ้สัตว์เรื่องฆ่าเพื่อนกูกัดตายหมดเลยเหี้ย เฮ้ย เต่าควายฟันแม่งเลย ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบแม่ง สัตว์ใส่แม่งเลยควาย ไอ้สัตว์สวยชิบหาย ฆ่าเพื่อนกู อ๋อสี เลยฟันแม่งสัตว์ ไอ้เสือกเหรอไอ้ ฟันแม่งอ่ะ เฮ้ยรัวเว้ยไอ้สัตว์ ใส่เว้ยใส่แม่งเว้ย โอเคครับ เราก็จะมาซื้อของกัน โอเค เราก็จะมาซื้อไม้กันนะครับ นี่ได้แล้วครับ แล้วเราก็จะมาลองใส่เสื้อดูว่าเสื้อมันใส่ได้ยัง ยังนะครับตอนนี้ มันยังไม่พร้อมนะครับได้แล้วครับ ถ้าเสื้อตอนนี้มันใส่ได้ยัง มันบอกว่าอะไรสอโอวสม สวมสม ฮอ รอ สอไอใส่ ไม้เอกใส่ สมใส่ สมใส่ นี่ใส่ได้นะครับ แล้วเสื้อนี้ก็สมใส่เหมือนกัน เฮ้ย บุกเล่นแม่งเลยไหมวะ ใส่แม่งเลย ว่าระวัง กินมันเล่นแม่งเลยควาย มออายไม้ มอไอไม้โทไม้ ไอสัตว์แม่งไล่กู ฟันแม่งควาย ไล่ไม่ไล่ตัวสัตว์ เสือกแม่งชิบหาย ไอสัตว์เล่นแม่งเลย ไอบุกเว้ย เล่นแม่งเลยว่ะ งานเนี้ย ไอสัตว์แม่ง ไอสัตว์งานนี้ บอกเลยว่า เด็ดนะเว้ย แม่งรอมันอยู่เนี่ยแหละเว้ย ควาย เฮ้ย แม่งมากันเป็นฝูงเลย สัตว์หนีก่อน เฮ้ย ไปฟัน ผอ. มาเว้ย ไอสัตว์แม่งมาแล้ว แม่งฟันเว้ยเลย ไอ้เหี้ย ว่าระแวง สัตว์ กูวิ่งแม่งอะ โดด โดดเว้ย เฮ้ย ใส่แม่งเลยเว้ย ใส่แม่งเว้ย ว่าระแวง เฮ้ย ใส่แม่งเลย เอ้า ใส่แม่งเลย ฮู้ ใส่แม่งเว้ย ไอสัตว์แม่งฟันเลยควาย ปุ้ม ฟันแม่ง ฟันกูเหรอ ฟันกูเหรอ ตีกูเหรอ กูฟันแม่งให้ ไอสัตว์ กูฟันแม่ง เอา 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 มาดิ เฮ้ย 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 มันมาแล้วเว้ย แม่งจ้องแม่งหน้าโรงเรียนนี่แหละ มาดิวะ กูไม่กลัวเว้ย ไอสัตว์ มาดิวะ ถ้าเกิดแน่จริงอะ เพื่อนมึงก็เยอะนี่นา มันก็ไม่เท่าไหร่กันหรอกนะ สัตว์ฟันแม่ง เฮ้ยใจเย็นเว้ย เดี๋ยวตาย พอมันยิงตายเว้ย ไอสัตว์ผมมันมาแล้วไอ้ควาย ฟันแม่งฟันแม่งก้าวเหรอก้าวเหรอไอ้น้องก้าวเหรอก้าวเหรอ ฟันแม่งเลยไอ้สัตว์ เอาดิ เอาดิ เอาดิวะ ดูเยอะนะเว้ย ไอสัตว์พ่วงมาแล้วเว้ย เฮ้ยนั่งแม่งนั่ง ไอ้สัตว์ ต้องนั่งอ่ะ ไอ้สัตว์นี่ต่อยเพื่อนกู ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงได้เจอดี โอเค เดี๋ยวได้เจอดีอี ฟันแม่งเลยไล่แม่งเลย ไล่แม่งเลยสันแม่ง ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่ง แล้วพวกกูก็ไปแล้วนะไอ้สัตว์ เอาไงอ่ะ เอาไงดีวะ ไอ้สัตว์แม่งใส่แม่งเลยไหม ใส่เลยไหมเพื่อนเอาดิวะ ถ้าเกิดมันคิดว่า เราไม่แน่ แม่งเลย ไอ้แม่ง เฮ้ยไล่มันเว้ย ไอ้สัตว์แม่งดักหน้าโรงเรียนเนี่ยแหละ มาอัดดิ ฟันแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอ ไปหาพวกกันเลย กูไปก่อนละไอ้สัตว์แม่งฟันแม่งอ่ะ สัตว์แม่งไล่แม่งเว้ย กลับเว้ย ไอ้สัตว์ โอ้โหได้ อายุไฟ มีเนื้อมีได้ ไอ้สัตว์ไม่ยาเลยเว้ย ไอ้สัตว์ แป๊บนะครับ แป๊บนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเคครับ เราก็ต้องเข้าใหม่นะครับ เพราะเมื่อกี้มันเป็นแบบเนี้ยครับ เนี่ย ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวเราตัดต่อไปถึงโรงเรียนมากันเลย โอเค แต่ใครบางคนที่ไม่ชอบคำหยาบต้องขออภัยด้วยนะครับ เราจะเบรก ลองทำให้กูเหรอ สัตว์ไม่เก็บเรียบว่ะ เก็บเรียบว่ะ เก็บเรียบว่ะ เจอกูหน่อยไหม รูแป้งเลย ไอ้สัตว์ไม่เยอะชิบหายเลย ของมันว่ะ ไหวเว้ย ก็คือ เราจะตัดต่ออีกครั้งนะครับท่านผู้ชม ก็คือตายหลายรอบแล้วลืมอัดคลิปให้นะครับ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่ามันบุกถึงโรงเรียนเราเลยเราไม่กล้านะครับ ก็คือ แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะไปซื้อมีดมาฟันมันแล้ว รอแป๊บ โอเคครับทุกคน
ขอดูคลิปหน่อย
มาแล้วครับ โอเค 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 โอเค
ขอดูคลิปหน่อย ดูคลิปหน่อย
แค่นี้นะครับ บ๊ายบายนะ ต่อ EP 2 ข้างหน้า